เราได้ยิน
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เสียงนะ
อุ้ย
อะไรนะอะไรนะ
อะไรหรอ
อะไร
อะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยไฟแดงเฮ้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอะ
เหมือน
ทุกคนหนีเข้าบ้านแล้วอะไรนี่ทำอะไร
โอ้ยมันตัวประหลาดนะน่ะ ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอ้
เร็ววิ่งวิ่งเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
โอ้โห
อื
งอมงอม
มอืม
โอ้ย
กินด้วย กินด้วย
นี่พวกนายตื่นแต่เช้ามากินข้าวกันเหรอเนี่ยแล้วนี่อาหารเราเหลือน้อยแล้วว่าแต่พี่กิจไปไหนแล้ววะ
เออไปไหนอ่ะไม่ใช่เรากินไปแล้วเหรอ
เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย พี่กิจ
เพื่อน
ตะกี้อยู่ไหน
พี่กิจขึ้นมาแล้ว
เราได้ยิน เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นน่ะเสียงมันตึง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 อยู่
ใครเปิดคอนเสิร์ต
เฮ้ยจริงเหรอ
คืออะไรเขา เขามีหมอลำเหรอตรงนั้นน่ะ
โอ้มันก็คงเป็นเสียงพนักงาน IKEA ผิวปากละมั้งแต่นี่เนี่ยก็หลายวันแล้วฉันไม่เห็นพนักงาน
อืม
IKEA อีกเลยอะที่ใส่ชุดพนักงานน่ะ
เออ
นี่ทุกคน
เขาไปไหน
ลองซูมดูซิรอบๆบ้านของเราเนี่ยมีหรือเปล่าหรือว่าพวกมันกลัวพวกเราแล้ว
เฮ้ยนาย นายตามเรามาตรงนี้ดิ
ฮะ
ทำไมหรือ
เนี่ยมันมีแสงอะไรแดงๆด้วยใครเขาเอาไฟอะไรมาติดอยู่ตรงเนี้ย
ไหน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 
เนี่ยข้างในเนี้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไหนวะ
เดี๋ยวก่อนนะ
อุ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยตัวอะไรน่ะ
เอาออกมาดิ เฮ้ยมันเหมือนเป็นหุ่นน่ะหุ่นไล่กาเหรอ
มันบวมชึงอะไรนะ
เออมันเป็นหุ่นเหรอครับ
โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยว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 มันขยับได้ด้วยทุกคน
เออ มันไม่น่าใช่หุ่นนะมันน่าจะคือพนักงาน IKEA ที่อ้วนฉ่ำ
ใช่เหรอ ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเทศกาล April Fool Day หรือว่าพนักงาน IKEA อาจจะบวมกว่าปกติ
บอกแล้วอยากกินชาไข่มุก
มันไม่เป็นอันตรายต่อพวกเราหรอกมั้งปลดปล่อยมันออกมาดีกว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยน่ารักน่ากอด
แน่ใจว่าไม่เป็นอันตราย
ยังกับหุ่นยางมิชลินแน่
นากอด
อืม
เฮ้ยพี่มันมีตัวนู้นด้วย
ตัวไหน
อะไรเหรอ
เนี่ยเมื่อกี้มันเห็นตัวอะไรใหญ่ๆเดินมานั่นไงนั่นไงอีกตัวนึงอะมากอดตัวนี้ดี
เออมีพนักงาน IKEA
โอ้โห
กว่า
โอ้ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ชิบหายแล้ววาย
ไปแล้วไปแล้ว
สวยแล้ว ขึ้นไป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 
เออ
ไอ้พนักงานตัวนั้น
ไปเร็ว
นี่มันไม่ทำมันไม่ทำร้ายพวกเราเห็นไหมมันน่ารักนุ่มนิ่ม
ไปเร็ว จริงเหรอ
นุ่มนิ่มอะไรผมไปแล้ว
แล้วตัวนี้ล่ะแล้วตัวนี้ล่ะ
เฮ้ย นี่
ตัวนี้ล่ะ
พวกแกคือคนดีใช่ไหม มันบ้าคลั่งเหมือนพนักงาน IKEA เลยอะ นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกมันกำลัง พวกมันกำลังวางแผนจะครองโลกอยู่แน่นอนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยหน้าตาผิดแปลกแตกต่างจากพนักงาน IKEA ธรรมดาที่สำคัญมันมีแสงเรดาร์คอยจับพวกเราอยู่ด้วย
อืม อุ้ยโต๊ะสั่นด้วยคุณดูดิ
โอ้ย
ยังวางไม่เสร็จเลยนะเนี่ยวางไม่ตรง
อ๋อ โต๊ะสั่น
อืม
นี่ ถ้าเกิดว่าพวกเราเนี่ยโดนมันจับได้แล้วก็มันต้องกินหัวเราแน่ๆเลย
กัดทั้งหัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ย
กระชาก
ไหนนายบอกว่าน่ารักน่ากอดไงนายก็ลองไปกอดสักทีนึงดิ
เออ นายลงไปก่อนไหมอยู่ข้างล่างเนี่ย
ไม่เอาพอเห็นมันตอนกลางคืนแล้วไม่น่ากอดเลย
เธอ
ดูหัวของมันแล้วดูแขนของมันมันหงิกๆงอๆไหนไหนไหน
แป้งดูดูมัน มันโดดขึ้นมาแล้วแป้ง ดูดูดูข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เออ
ว้า
เอาแล้ว แล้วคุณลงไปทำไมเมื่อกี้เล่นกับมันเหรอ
เออ
เฮ้ยโชคดีนะที่มันขังมันไว้อะดูดิ
ลงมาดูไง
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้าตัวนี้มันพละกำลังแรงกว่าพนักงาน
เอาออกไหมเอาออกไหม
IKEA อีกไม่ไม่เอาออกแล้วครับเอาไว้อย่างนี้แหละครับดีแล้วครับ โอ้ยนี่แค่วันที่สิบเองมันยังคงแบบสยองขวัญขนาดนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสองแล้ววันต่อๆไปมันจะเป็นแบบไหน
แต่ว่า
นั่นน่ะ
ฉัน
น่ากลัวกว่านี้
ดิ
คิดว่าบ้านของเราอาจจะไม่สามารถรองรับแล้วก็ช่วยชีวิตของพวกเราให้รอดปลอดภัยต่อ
แน่
อืม
ได้เราควรจะทำไงต่อดีอะเพื่อน
ให้ชะโมเข้ามาก่อน
เออ ขั้นแรกเลยนะเราต้อง
<laughs> นี่ไงเราเลี้ยงให้พี่ชาโม่เป็นอาหารมัน
อ๋อเอางั้นเหรอ
อย่ากินผมเลยผมเค็ม
อะไรเค็ม
ไม่ได้อาบน้ำ
เรามาลองทำกรงขังขนาดใหญ่แล้วล่อพนักงาน IKEA ที่เป็นสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยเอามาขังรวมกันเรา
อ่า
โอ้
จะได้ปลอดภัยในทุกๆคืนดีมาก
โอ
เออ
้
อ๋อ คือจะเลี้ยงเหรอ
เขาไม่พังออกมาใช่ไหม
ใช่แล้วพอเราทำกรงแล้วนะฉันจะเอากระจกเนี่ยเอาไว้สำหรับส่องดูสัตว์ด้วยคล้ายๆกับสวน
เราจะขัง
โอ้
สัตว์เลย
โอ้โหสุดยอดจริงว่ะความคิดสุดยอด
ฉันขอลองดูก่อนว่ารอบๆเนี่ยมีพนักงาน
เฮ้ย
IKEA หลงเหลืออีกหรือเปล่า
นายสังเกตดิว่าตอนนี้ไฟแดงเต็มเลยอะ
โอเคตอนนี้มีแค่ตัวเดียว
เห็นเปล่า หน้าพวกเราเป็นสีแดงหมดเลยอะ
เออนั่นน่ะดิ
เออทำไมล่ะ
มันเหมือนมีหมอกมีควันด้วยนะเนี่ยอืมฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆด้วยยังกับแบบกลิ่นซากศพเลยอะ
ไม่กลิ่น
เฮ้ย
พี่ตด
ไม่เรา เอาอีก
อ้าว
ใครตด
ตดเหม็นขนาดนั้นเชียวเหรอ
ตะกี้ต้นเหรอ
พี่กิตบอกมาว่าพี่กิตตดหรือหายใจ
เราตอดเราไม่ได้หายใจถ้าเกิดหายใจนี่ทางหายกับปากเน่า
ไม่ได้ไม่ได้อุนจิมากี่วันเนี่ย
อ๋อ
โอ๊ยนายจะให้เราไปอุนจิที่ไหนล่ะส้วมก็ไม่มีมีแต่ไม้เนี่ยทุกวันฉันเอาไม้ปาดตูดปาดตูดทุกวันจนตอนนี้ตูดของฉันมีสีแดงอะไร
ว้าย
เอ้า
เสี้ยนตำเหรอ ตูด เอาไม้ปัดตูดอะ
นายปาตูดแล้วเราเราเอาตูดไถกับไถกับพื้นอ่ะ
โอ้โฮ
เป็นหมาเลย
ฉันว่า
<laughs>
นาย
อืม
นายดูสกปรกกว่าเราเยอะ
ไม่นาย แต่ว่าพี่โม่เอา เอาไถกับกำแพงนะ นายเห็นสีดำ ๆ ตรงกำแพงนี้เปล่า?
โอ้
เอ่ออ๋อที่เป็นจุดๆนี่คือที่ตูดพี่โม่เหรอเนี่ย
นี่นาย นายนายจะเอาเครื่องขี้กันนายจะเอาเครื่องขี้กันให้ได้ใช่ไหม
คือ เรื่องเรื่องขี้ประมาณครึ่งคลิป
โอ๊ยไม่เอาฉันไม่คุยกับพวกนายแล้วคุยกันเรื่องอึมากๆเนี่ยฉันเริ่มหิวข้าวฉันขอกินข้าวแป๊บ
เออ
โอ้โฮ
ไม่
จะ
แป้ง
ก่อน
กินลงได้
เครื่อง
อื่นเนี่ย
ไงอะ
แป้งแป้งอยากกิน
เสบียงเราล่อยล่อยหล่อนะ
แป้งอยากกินน้ำพริกกะปิใช่ไหม
<laughs> ไม่อะฉันไม่ได้อยากกินอะไรกิน
อืม
เฮ้ยเอาเป็นว่าพวกนายเรารีบกินอาหารให้เต็มท้องดีกว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องรีบออกไปหาเสบียงแล้วรู้สึกว่าข้าวแถวๆรอบๆบ้านเราประมาณสามร้อยเมตรไม่มีอะไรอีกเลยพวก
มันร่อยหล่อมาก เฮ้ย
อุ๊ย
อ่า
เราจำเป็นจะต้องสร้างรังใหม่สร้างกรงขังและอีกอย่างหนึ่งเราต้องไปหาอาหารและยาเพิ่ม
วิกฤตแล้วนะ
ได้เลย
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเก็บอาหารที่เหลือไปก่อนนี่อาหารพวกนี้จะเป็นของฉัน
ตุ้มตุ้ม
งกจัง
เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเอาล่ะทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ
อ่ะงั้นนอน
นอนเลย
ขึ้นมารอวันนี้ขึ้นมารอวันนี้
มีเตียงบนนี้มีเตียง
โอเคฉันละเมอ
วันนี้มีเตียง
ฉันละเมอฉันละเมอตอนแรกฉันคอพับอุ๊ยเฮ้ยใครทำเตียงให้อ่ะ
เรา
เฮ้ย
โอเค
เอง
ทำทำเตียงไม่เท่าไหร่ทำไมรั้วรั้วทะลุหมอนวะเนี่ย
ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า
ไม่แล้วแล้วอ้าว
อ้าว
เอาไม่ทันได้นอนเลย
อ้าว
ยังไม่ทันนอนเลยเช้าแล้ว
เช้าแล้ว
เช้าแล้วเช้าแล้วไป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 ทำงานทำงาน
แล้ว
มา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 พวกเราช่วยกันทำกรงขังดีกว่า
เรามีกันอยู่ เรามีกันอยู่ห้าคนคุณทำ
นี่
พี่
แค่สี่เตียง
อะไรอีกแป๊
พี่ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ในกรงมันไม่ทำอะไรตอนนี้ตอนเช้าพวกมันมองเราไม่เห็นด้วยซ้ำ
เฮ้ย
มันไม่สนใจเรา
ไปไปไปพวกเรา ตอนนี้เนี่ยแป้งจะใช้เป็นกรงขังที่อยู่ใต้ใต้ซิงค์ตรงนี้นะมันจะมีกำแพงด้านบนที่เราใช้เป็นพื้นสำหรับเหยียบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จะ
อ่า
คาด้วยกันไม่ให้เจ้าตัวใหญ่ตัวนั้นเนี่ยมันออกไปจากกรงได้เอาล่ะทุกคนล้อมกรงกันเลยวู้
มันมันมันไม่ถึง้อ่ะ
โอ
ถึงดินายก็ต่อบันไดเขาสิฮึบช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 ึบ โอเคเราก็ขยับ
ยังไงยังไงครับยังไงครับ
นี่
ขวานิดหน่อย ตรงนี้จัดการวางเลยครับ ปึ้ง ต่อเลยต่อเลยต่อขึ้นไป
นายทำแบบไหนอ่ะ
ต่อขึ้นไปเป็นกรงขังใหญ่ๆไงนายไม่เคยเห็นหรอพวกสวนสัตว์อ่ะ
อ๋อฉันเข้าใจแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนายทำตื้อดื้อดื้อดื้อ
ก็ ปึ๊บ
ดื้อเหรอ
ใช่นี่คือสวนสัตว์ไดโนเสาร์เราจะมีทางเข้าทั้งหมดสองทางแล้วกันนะจะได้แบบเอ่อเปิดให้เจ้าพวก IKEA เนี่ยเข้ามาได้
อ่า
เดี๋ยวเราจะใช้เหยื่อล่อโดยการใช้จุ๊บแจงแล้วก็พี่กิตแล้วก็พี่โม่ล่อ
ฮะ
อ้าว
ฮะ
เหรอ
ไม่มีชื่อฉันกับพี่ไม้เพราะฉันกับพี่ไม้จะต้องเป็นคนปิดประตูไง
โอ้ดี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 อยากทำหน้าที่นี้
เออ
พี่เราไม่สร้างไฟให้เขาเลยเหรอเดี๋ยวเขาก็มองไม่เห็นหรอก
เออนั่นน่ะดิโอเคงั้นพวกนายทำกรงไปก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปหาไฟให้ ชึบ
แต่ว่าตัวมันอ่ะชอบมีไฟสีแดงใช่ปะ
อ่า
เดี๋ยวเราเอาไฟสีฟ้าให้มันมันจะได้คลั่งตาย
อ่า นี่นี่นี่ฉัน
เอา
ทำไมหรือ
ใส่ไฟใส่ไฟตามแบบรั้วขอบด้วยนะเราจะได้กักขังมันได้
ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้อ่ะนายใส่ไฟอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ชอบใส่ไฟคนอื่นนิสัยไม่ดี
อุ้ย
อุ้ย
มุกแบบนี้ไม่น่าเล่นเลยนะ
อุ้ย หาอยู่หาอยู่
พี่เป๋า
เรามาของ
พี่เป๋าตัดออกนะครับพี่เป๋าตัดออก
เฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงฉันขอจักรจี้ตัวเองโอ๊ยโอ๊ยจีจีจังจีจังจีจัง ขำมากขำ
ไม่ต้องฝืนก็ได้นะทีหลังอะ <chuckles>
<laughs> เขินใช่ปะ
ปวดหัวเลย
เออ นี่นายจะสร้างกี่ชั้นเหรอ
เออฉันว่านะสักประมาณสามชั้นมันก็ไม่น่าจะหนีออกไปได้แล้วนะเราจะติดไฟไว้ตามรั้วด้วยโอ้โห อันนี้เป็นทางเข้าเหรอสุดยอดเลยอะ
เฮ้ย โคตรแจ่ม
ใช่อันนี้ผมทำไว้ผมทำไว้ เพราะว่า
นี่เรามีไม้เพิ่มอีกไหม
ผมทำอย่างนี้
รู้สึกว่าไม้จะเหลืออีกไม่มากแล้วนะ
แป้งรู้เปล่าทางเข้าทำไมมันเป็นแบบนี้
เราต้องไปหาไม้ตามชั้น
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เนี่ยพี่แบบมีการจัดวางใช่ไหมให้มันแบบเข้าเข้ามุมไม้แล้วก็มีไฟติดที่มันออกมาเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่พี่หมุนไม้ไม่เป็น
อ่า อ้าว
<laughs>
โอเคเข้าใจแล้ว
<laughs>
น่าเศร้ามากเป็นเรื่องที่เศร้าที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยิน
นึกว่านึกนึกว่ามีหลักการอะไร
ไม่มี
มา
ไม่มี ผมแค่หมุนไม้ไม่เป็น
เร็ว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 อย่าอู้อย่าอู้
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเอาไงดีอะเอาไงดี ตอนนี้
เร็วๆขึ้นมาขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
เรากรงของเราใกล้จะเสร็จแล้ว
ด่วนด่วนด่วนฉันปิดก่อนนะ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
เฮ้ย
พี่กิต
ไม่เป็นไร
พึ่ง
รอพี่กิตรอพี่กิต
เร็วๆเข้ามาเข้ามา
โอเคตอนนี้ฉันอยู่ในกรงขังนะทุกคน
โอเคปิด
โอเคแป้งโชคดี
โชคดีนะ
ฉันกำลังอยู่ในกรงขังตอนนี้ฉันพยายามเอ่อทำกรงให้ได้เร็วที่สุด
เฮ้ย
อุ้ย
ก่อนที่ไอ้เจ้าสัตว์
ผมหล่น
เสียงอะไรอ่ะ
ประหลาด IKEA จะมา
เออเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
พวกนายนี่จินตนาการกันไปเองหรือเปล่าไม่มี
พี่จะได้ยิน นะ
เฮ้ยฉันไม่ได้หูแว่วนะเนี่ย
เสียงอะไรทั้งนั้นแหละ
พี่พี่ลองเงียบเราเราฟัง
ฮะ เฮ้ย ฉันว่ามันแปลกๆแล้วนะ
เฮ้ย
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 พี่โม่
เออ
พี่โม่ไปดูข้างบนบ้านเร็ว ทุกคนขึ้นไปจุดสูงสูง
เสียง
เราจำเป็นจะต้องดูว่าเสียงนั่นคือเสียงอะไรเสียงเหมือนเสียงร่ำร้องของเอเลี่ยนเลยอะ
เสียงมันก็ซิล่าเลย
เออ
ปึ๊บ
มันเหมือนเอเลี่ยนจริงนะ
พี่โม่ขึ้นมา ปึ๊บ
มันแบบมันพูดเหมือน beatbox อะ
ใช่ใช่
มันพยายามสื่อสารด้วยภาษาต่างดาวขึ้นไปบนที่สูงที่สุดของ
มันมีเสียงที่
มุมมุมนี้มันมันเห็นมันไม่ค่อยเห็นอะ
บ้านเรา ปึ๊บ
เออมันดังมาจากทิศนั้นน่ะ
มองซ้าย มองขวา
ใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลยตอนนี้ฉันเห็นแต่รูปเดอะร็อกกำลังกินแพนเค้ก
ฮะ ทางนี้เพื่อนทางนี้นายนายหันไปผิดทาง
ไหน
เนี่ยเสียงมาจากทางนี้
ทางนี้ทางนี้
ใช่ทางนั้นแหละ ข้างหน้าเนี่ย
ไหนวะ
เสียงมันมีเสียงกุ๊ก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 อย่างนี้ด้วยนะ
นกหรือเปล่า
เฮ้ยมันอยู่มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วอ่ะพี่
จริงหรือ
จริงสิ
เฮ้ย
กูตกใจนึกว่าตู้เย็นอะไรหลังไหมโอ้
<laughs>
เฮ้ย
เพื่อนไปหาไหม
ทุกคนฉันว่าเสียงมันใกล้เข้ามาแล้วจริงๆด้วยอะ
เฮ้ยนายจะไปหาตอนกลางตอนเย็นกลางคืนเลยนะ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นเสียงของผู้รอดชีวิตก็ได้ อาจจะมีใครบางคนกำลังรอเราอยู่และส่งสัญญาณวิทยุฉันว่านี่มันไม่ชอบมาพากลแล้วเพื่อน
อืม งั้นนายไปเลยเราเรารอนี่แล้วกัน
เราควรที่จะไปดูให้เห็นกับตาว่าเสียงนั้นมันคือเสียงอะไรกันแน่ไปทุกคน
นายไปตอนนี้เหรอ
เฮ้ยนายนายไปเลยงั้น
ไป ไปตอนนี้แหละโอ้โหไม่ไปตอนนี้จะไปตอนไหนล่ะชีวิตคนมันเป็นชีวิตที่มีค่านะเฟ้ย
ตอนนี้เลยเหรอ
แน่ใจว่านั่นเสียงคน
โอเคเราถือ ถือหลอดไฟไปแล้วมา
เสียงคนอยู่แล้วนอกจากพนักงาน IKEA แล้วไม่มีใครนอกจากเราแล้วล่ะ
อ่ะเพื่อนมาโดดเลย
ไปเถอะไปเถอะ มา
โดดมันเสียเลือดนะ
เราจะเริ่มเดินทางไปหาเสียงปริศนากันนะคะดูซิว่ามันจะมีเสียงปริศนาอะไรบ้าง
เพื่อนตามมาเพื่อนตามมา
ตอนนี้มีใครอยู่บ้างพวกเราได้ยิน
อุ้ย
เฮ้ย
เสียงนะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรนะอะไรนะ
อะไรหรอ
อะไร
อะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยไฟแดง
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนหนีเข้าบ้านแล้วไอ้มีสัตว์ประหลาด
เหมือน เฮ้ยมันตัวประหลาดนะน่ะ ไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
โอ
เร็ววิ่งวิ่ง
้
โอ้โห
เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
มันคือลูกบอลดิสโก้เหรอ
เข้าไปใน
เป็น
กระเด็นเลยอ่ะ
โอ้ ย
โอ้โอ้โอ้ย
อู้
มันน่ากลัวที่หายเลย
ขึ้นแล้ว
ความถล่มแล้วเฮ้ย
ขึ้นแล้ว
เข้าไปในบ้านเราได้
เฮ้ยเฮ้ย
เข้าไปในเข้าไปใน
มันโดดขึ้น
อุ้ย
กรงขังเข้าไปในกรงขัง
บ้านไปแล้ว
ด่วนเลย
อุ้ยผมกระเด็น มันตีผมกระเด็นเลย
โอ้โห
เพื่อนบอกกันนะอยู่ใต้ถุนบ้านปลอดภัยกว่า
โอ้โห
ฉันเข้าฉันเข้ามาได้ฉันเข้าไปในกรงขังฉันเข้าไปในกรงขัง
เราอยู่ด้วยเราอยู่ด้วยเพื่อนเราอยู่ใต้บ้าน
พี่กิตในนี้ในนี้โอเคในนี้โอเคโอ้โหตัวนี้ทำแผ่นดิน
เดี๋ยวนี้โอเคกว่า
ชิบหายละ
สะเทือนเลยมันคือตัวอะไรเนี่ยอาจจะเป็นบอสของพนักงาน
ทุกคน
IKEA พวกนี้ก็ได้
เฮ้ย
มันตีผมกระเด็นมาเป็นร้อยเมตรเลยอ่ะ
ทุกคน อุ้ย
เหมือนกัน
สามร้อยเมตรอ่ะ
เราตีเหมือนกันน่ะ ตอนนี้มันอยู่ไหนแล้วอะ
มันตีผมกระเด็นขึ้นไปบนชั้นสามแล้วมันโดดผ่านผมไม่ได้วะ
โอ้ ไอ้เจ้าตัวนี้มันมีมือมีเท้าโอ้ยมีมีหลายๆอย่างที่เราไม่มีมันมี
โอ้โห
พี่โม
ตัวกลมๆเลย
พี่โม
โอ้ my god
มันโดดเข้าบ้านเรา มันโดดเข้าบ้าน
เฮ้ยบ้านพัง
เราแล้ว
เออพังเออพังบ้านเรา
สวยแล้วไม่น่าเลยพี่กิตพี่กิตไม่น่าบอกให้
ทำตั้งนาน
เหี้ย
พวกเราไปดูเลยอะ
เอาก็นายอยากดูไม่ใช่เหรอ
เออนายอยากดูไม่ใช่เหรอ
ฉันโดนโอ้ฉันโดนพักกระเด็นมาเฮ้ยเฮ้ยมันมันจะกินฉันมันจะกินฉันเออ
โอ้โห ตาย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 
กระเด็นไกลเหมือนกัน
กระเด็นไกลเหมือนกันมาอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้โห
เดี๋ยวมันอยู่ตรงฉันน่ะ
โอ้โหดังแปะ
หมายถึงว่าอยู่หมายถึงว่าอยู่ตรงตะกิดเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
เฮ้ยมันมายืนเฉยๆอะ
มันตบผมกระเด็นแล้วมันก็หยุดอยู่ที่
ผมแอบอยู่
พวกนายโอเคไหม
เอิมเลือดเหลือสิบห้า
ตอนนี้ตอนนี้ฉันกระเด็นมาประมาณสามร้อยกว่าเมตรอะ
โอเค ฉันฉันกระเด็นสี่ร้อย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้
เมตร
เพื่อน
ฉัน
ยโอ้ย
พระเจ้าช่วย
อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมาที่บ้านอย่าเพิ่งมาที่บ้านมันอยู่ที่บ้าน
รอเช้ารอเช้าทุกคนดูแลตัวเองก่อนนะ
โอ้ย ตอนนี้เราอยู่รอบๆบ้าน เรากำลังมองดูสถานการณ์อยู่ฉันไม่เห็นไอ้ตัวใหญ่นั่นอยู่ในบ้านเราเลยฉันว่าเรา
โอ้
อุ้ย
ปลอดภัยแล้ว
โหเกือบตาย
ไปไปไปกลับบ้าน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 หูแล้วของเต็มเลยอะเอาหงอาหารยาเยอะเราโดนทำลายหมดเลย
โอ้ ย เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมดูโต๊ะนี่โอ้โหบ้าน บ้านที่แสนสุขของเราโดนผลักไว้ปีศาจดิสโก้มือมือปากเท้าเปื่อยนั่น
โอ้โห
แล้วตัวนั้นมันหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เออมันหายไปไหนยังได้ยินเสียงสู้ๆซ่าๆอยู่เลยนะ
อะ
มันมันยังอยู่ครับมันยังอยู่
ไหนไหนไหน
เฮ้ย
มีมีใครเห็นตัวมันบ้างฉันอยากเห็นมันตอนกลางวัน
ผมเห็น ผมเห็นผมเห็น
ไหนอะ
ผมเดินอยู่กับมันเลยเนี่ย
ตรงไหนตรงไหน
เอาคุยกับมันเหรอเป็นเพื่อนมันเหรอ
นำทางพวกเราไปที
เอ่อ
ฉันจะไปสั่งสอนมัน
คุณ มัน อยู่อยู่จากบ้านประมาณสี่ร้อยเมตรอ่ะ
ฉันเชื่อว่า ตอนเช้าเนี่ยมันน่าจะไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชอะไรสักเท่าไหร่เราจะเอาโซฟาไปกระแทกหน้ามัน
พี่ แต่บ้านพังหมดเลยอะ
ไอ้เหี้ย
ใครใครใครอยู่แถวบ้านบ้างใครอยู่แถวบ้านบ้าง
บ้านกระจาย
ฉันอยู่แถวบ้านทุกคนอยู่แถวบ้านหมดเลย
เพื่อนมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้มานี่มานี่
มานี่มานี่ มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
โอเคโอเค
ไปดูมันดิ
เรานำ ให้พี่โม่นำทางเราไป
มันเดินกลับรัง
ฉันเชื่อว่าไอ้เจ้าตัวนั้นเนี่ยมันต้องสงบแล้วแน่ๆดูหน้าตาของมันดิ มีแขนเหมือนมนุษย์ ตรงขาตรงขาของมันยาวเหยียดยิ่งกว่าตั๊กแตนแถมตัวเชื่อมข้อต่อของมันได้เป็นกลมๆมีไฟดิสโก้รอบๆตัวฉันคิดว่าไอ้แสงพวกนี้มันต้องเป็นแสงเลเซอร์แน่นอน
เฮ้ยเพื่อน ดูนี่ มันตบเสาแตกเลย
เฮ้ย
โอ้
หู เสาที่ว่าแข็งแรงยังแพ้มัน
พลังของมันนี่รุนแรงรุนแรงกว่าพนักงาน IKEA เป็นล้านเท่าเลยนะทุกคนเฮ้ยอะไรทุก
มันหันมามอง
มันหันมามองแล้วมันดังตึงมันตกใจอะ
<chuckles>
<laughs> บ้านของพวกแกโดนฉันพังหมดแล้วทางเดียวที่พวกแกจะรอดได้ก็คือตายไปซะ
แล้วมันรอดยังไงเพื่อน
ตายตายไปด้วยกันเปล่าล่ะ
เออแล้วมันแล้วมันรอดยังไงอะตายเนี่ย
น่าจะรอดตรงสวรรค์ละมั้งนี่ดูพนักงาน IKEA อยู่รอบๆมันด้วยนี่มันเป็นลูกกระจอกของไอ้เจ้าตัวนี้เหรอเนี่ยพวกเราฉันว่าเรากลับไปอยู่บ้านเดิมไม่ได้แล้วล่ะ
พี่พี่ พี่เล่นกิจกรรมกันเปล่า ลอด ลอดใต้ท้องปีศาจ
เผื่อได้โชคเหรอ
เอาฤกษ์เอาชัยเอาบุญ เออ
อ่ะไปทุกคน
ไปกลับ
ช่วยกันหาอาหารบ้านของเราพังแล้วเราต้องหาที่อยู่อาศัยที่ใหม่ Let's go
อาหารตรง
ที่ไหน
ด้วย
นั้นน่ะกระจายกระจายเลย
ใกล้จะมืดแล้วรีบออกจากที่นี่แล้ว นายดูดิบ้านของเราเนี่ยที่อยู่ชั้นสองไม่พังเลยแม้แต่อันเดียวอ่ะ
โอเคอะไรอ่ะ
อะไร
แจวทางหรอว้าย
อุ้ย
อุ๊ย
เจ๊งไม่ใช่เวลาที่จะทำ
พี่
เอ้ยโอเค
บ้านสวยๆแล้ว
ผมผมเข้าเข้าตู้ผมแล้วผมเข้าตู้ผมแล้วงึบงึบ
พี่กิต พี่กิตเห็นแก่ตัวมาก
อ้าว
ดูพี่กิตดิ
อะไรวะเนี่ย
พี่อยู่ไหนอะ ขออยู่ด้วยดิ
พี่กิตอยู่ด้วยดิ
ผมเข้า ผมเข้าตู้ผมแล้วตู้ผมแข็งแรง
พี่กิตอยู่ด้วย
แน่ใจว่าตู้แข็งแรง
<laughs> เอ้ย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 อัดเข้ามาอัดเข้ามาเนี่ยอัดเข้ามานี่
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่า
เอ้าใครเนี่ยขยับยืดยืดตู้ไปดิ
หนูว่า บรรยากาศมันไม่ค่อยดีมันดูไม่ค่อยโรแมนติกอะ
เออ
คือพี่กิตหนูเอาไฟมาให้
เอออย่ายกตู้ผมดิ
เพิ่มเพิ่มความโรแมนติกเพิ่มความโรแมนติก
แล้วใครพังบะไม้ฉันเนี่ย
เทียมมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ตู้มาทำไม
ไอ้แกปวด
เฮ้ยเราต้อง
ไม่แกชั่วมาก
อยู่ใต้นี่แหละ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันกินข้าวก่อนนะโหตอนนี้ไม่เหลือข้าวเลยสักนิดเดียวมีใครมีข้าวบ้างอะ
ฉัน ฉันฉันมีอยู่
ผม
ฉันมีอยู่
ผมมีอยู่
ขอหน่อยขอหน่อยขอข้าวสักหนึ่งอันอะไรก็ได้ตอนนี้ฉันหิวมากเลยต่อก็ร้องด้วย โอ้ยขอบคุณมาก
เอาเบอร์เกอร์ไป
เฮ้ย
พี่ข้างหลัง
มันมาแล้ว
ข้างหลัง
เฮ้ยมันมา
มันมาแล้ว
โอ้ชิบหายละ
มันมาแล้วมาฉันอยู่ด้วยเฮ้ยเราอยู่ในนี้เราปลอดภัยเราปลอดภัยทุกคน
เอ้ย
แน่ใจเหรอ
เฮ้ยผมผมผม
ใจเย็นใจเย็น
ตู้ตู้ของผมปลอดภัยมาก
พี่กิต
คือตู้
กระเด็นเลยพี่กิตโดนฆ่าแล้ว
ตู้ปลอดภัย
ไปจะดีแล้วเออ
พี่บ้านพังว่ะ ว้าย
ไหนพี่กิตบอกว่าบ้านพี่กิตปลอดภัย
เฮ้ย
โอ้ย
มากไง
มันเตะบ้านกระจายเลยเตะตู้ไปพี่
โอ้โห
โอ้ยปวดหัว
ตัวแตกครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เราจะทำยังไงดีเราโดนมันกินเนี่ยเขาบอกว่าพี่ไม้โดนมันกินไปที่เรียบร้อยแล้ว
แตกกระจาย
โอ้ โอ้โหโอ้โหบรรยากาศ
พี่ แจงอะมีวิธี แจงคิดว่ามันต้องต่อให้สูง
บรรยากาศ
ๆเลย
บรรยากาศไม่ดีให้ฉันเลย
ผมก็เดินมาสุดแมปเลยอะ
ล่ะ
เฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนฉันเจอฉัน
เจออะไรครับ
อ้าว ฉันจะบอกว่าฉันเจอฉันเจอทางหนีทีไล่ฉันเข้ามาในตู้แต่ว่ามัน ตอนนี้ตอนนี้ฉันแอบอยู่ในแบบว่าที่วางไม้อะชั้นสูงๆแบบห้าชั้นนะทุกคนไอ้เจ้าตัวนั้นมันมองไม่เห็น
เออตรง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมองไม่เห็นฉันมันมองไม่เห็นฉัน มองไม่เห็นใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้บรรยากาศคือน่ากลัวมากเจ้านั่นมันเดินวนรอบๆไม้พยายามหาตัวฉันอยู่โอ้ยเฮ้ยมันผลักไม้ไปด้วย ใจเย็นๆก่อนทุกคนปลอดภัยไหมตอนเนี้ย
ไม่ไม่ปลอดภัย
ยังปลอดภัยอยู่
มันมัน
อยู่
ฉันโดน
เหยียบฉันตาย
คนละที่ละทาง
ฉันโดนสองตัวไล่อยู่ตอนนี้
มันเหยียบฉันตายแล้วล่ะ มันเหยียบฉันตายเออ
ผมอุตส่าห์เชื่อมั่นในตู้เสื้อผ้าของผม
<laughs> ตู้นายไม่ได้ช่วยอะไรเลยฉันเห็นนายกระเด็นแบบปิ้วออกมา
คุณคุณไม่น่าเชื่อมั่นเลยกับตู้คุณเนี่ย
น่าเศร้ามาก โอ้โห
มันเตะผมไปทั้งตู้เลย
ฉันอยู่ใกล้บ้านฉันอยู่ไกลบ้านประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก เมตรอะ
โอ้โห
ไม่ไหวแล้วฉันต้องหาที่พักที่อื่นก่อน
ฉันอยู่ใกล้บ้านมาก
เอ อเทพเจ้าเดอะร็อกช่วยด้วยเทพเจ้าเดอะร็อกได้โปรดทำยังไงก็ได้พวกเราสามารถต่อกรกับ
เออ
เทพเจ้า
ปีศาจนั้นได้
ผมจะบอกว่าบ้านเราตอนเนี้ยมีบอสอยู่แล้วก็มีสมุนมันอยู่อีกประมาณสามตัว
เฮ้ย
โอ้โหมาขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย ทุกคน ฉันเจอของบางอย่าง
อะไรอ่ะ
เจออะไรอ่ะ
เป็นป้ายป้ายอันใหญ่ฉันไม่เคยเห็นป้ายแบบนี้มาก่อนเลย
แม่เอ้ย
ด้านหน้าตรงนี้มีก้อนหินด้วย โอ้โห เป็นก้อนหินที่น่าจะมีพลังแข็งแกร่งก้อนหินนี่คือก้อน
อู้อือหือ แอะตาย
ก้อนหินเดอะร็อก
What
ก็ตามชื่อเดอะล็อก
โอ้ไม่ เออ
โอ้โห
ไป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 กลับบ้าน
เฮ้ยเนี่ยเขาเป็นต้นแบบของผมเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ผมมีกล้ามใหญ่
หัวโล้นเหรอ
มันใช่หัวร้อน
อ๋อหรือว่าผมบางหรือว่าวิกจะหลุดพี่ไม้จะทำอะไรเนี่ย
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ยนายดูถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นนั่นมันจะเกิดอาเพศขึ้นนะ ไปเลยรีบช่วยกันสร้างเลยตอนนี้เราต้องการไม้จำนวนมาก
นี่
มา เอาไม้ไปให้จุ๊บแจงดีกว่า
ลองรีบช่วยกันสร้างอุตส่าห์ไปหาเดอะล็อกมาเนาะ เอ้าใคร
<laughs>
เอาพี่
ทำพังอ่ะ
พี่
เอ้า
พี่กำลังต่ออยู่นี่ไง
เราไปเต้นต่ออยู่แล้วไม่ใช่เออ
นี่ไง เอา
เฮ้ยดูดิคุณดู
พี่หลบหน่อยหลบหน่อย
หินศักดิ์สิทธิ์ลอยได้ อ้าวมัน
อย่าเล่นเทพเจ้ากลับมา
พี่หลบหน่อย
อุ้ยชิบหายแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
มองไม่เห็นเลย อุ้ย
<laughs> ผมอยู่ตรงศาลเจ้า ผมอยู่ที่ศาล
ผมได้ยินเสียงมัน
ผมอยู่ในศาลเจ้า
เสียงมันพูดคุยอยู่อะ
พี่กิต
ผมกลัวผมมีพระเทพเจ้าผมครองผม
อืม
พี่กิต ฉันขอถามนายอย่างหนึ่งนะนายยังไม่เข็ด
อ่า
มาถอยหน่อย
กับการอยู่ในตู้อีกเหรอเมื่อกี้นายกระเด็นออกมาคือแบบไกลมากอ่ะฉันไม่อยากจะพูดเลยว่ามันไม่ได้ช่วยปกป้องนายเลยถึงแม้ว่านายจะมีศาลเจ้าก็ไม่ได้ช่วยนายตอนนี้นายเหมือนศาลพระภูมิเองซะมากกว่า
เราเชื่อมันใน ตุทว่า
เฮ้ยทุกคนตรงนี้มีไฟแดงนะใจเย็นๆนะ
ใช่อยู่ใกล้มากพี่แป้ง
เฮ้ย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 มันมาแล้วมันมา
อย่าขึ้นมาอย่า
ชิบ
แล้ว
ขึ้นมา
หายละ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อย่าไป โอ้โหพี่แป้ง
เฮ้ยเฮ้ยล่อมันลงไปล่อมันลงไปไอ้โอ้โหใครใครใครเอาแผ่นไม้ออกใครเอาแผ่นไม้ออก
เฮ้ย เฮ้ยตัวบอสตัวบอสมาตัวบอสมาตัวบอสมา
โอ้ยงานเข้าแล้วระวังบ้านพัก
อีกแล้วเห
ชิบ
จะ
รอ
หายละ
พังบ้านแล้ว
ไปนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าบ้านของเราจะโดนถล่มอีกครั้งหนึ่ง
ไอ้บอสมันขึ้นบอสขึ้นบันไดขึ้นไป บอสขึ้นบันไดขึ้นไป
สวยแล้วไง
เฮ้ย
สวยแล้ว
มาอยู่ศาลเจ้ามาอยู่ศาลเจ้าผมดิผมปลอดภัย
ตอนนี้ตอนนี้บอสกำลังบอสกำลังหาตัวคนอยู่ฉันเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่งของบ้านและดูเหมือนว่าบอสจะโอ้โหลูกตามันสังเกตเห็นฉันได้อย่างชัดเจนมันเตะฉันออกไปโอ้โหฉันไกลมาก
โมมาโมมาโมมา ขึ้นอย่างนี้เลย
นี่ทุกคนดูฉันอยู่บนสะพานฉันอยู่บนสะพานด้าน
เอ๊ะ
โมมาโม
บนโอ้ยมันกระโดดขึ้นมา
โมมาโมมา
เฮ้ย
<laughs>
โมมา
ฉันอยู่ด้านล่างฉันอยู่ด้านล่างตอนนี้กำลังจุกอยู่ โอ้ my god มันยิงแสงเลเซอร์ใส่
มีด้วยเหรอ
เฮ้ยมี
โอ้
โอ
เพื่อนเอ้ย้
พี่ช่วยด้วยจะจะไม่ไหวแล้วจะจะตาย
แจ้งมาศาลเจ้าพี่แล้วมาศาลเจ้าพี่
พี่เกดเจ๊กับพี่ไปศาลเจ้าได้โปรดคุ้มครองลูกด้วย
หันจับ บอกเลยว่ากูสูงมาก
<laughs>
พี่แจงพาเพื่อนมาหาพี่กิตลองช่วยแจงหน่อยดิจะพามาสองตัว
เฮ้ยจุ๊บแจงวิ่งเข้าศาลเจ้าเพื่อนมันจะค่อยเข้ามา
ไม้โดดกลับมาก่อน
แจงอยู่ แจงมาอยู่พี่กิต
อ่ะทำไมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างใหม่
แจงมาเร็ว
โอ้
เออ
ทำไง
พี่กิตเห็นแจงตายใช่ไหม
อ่าจะตาย
เห็น แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนก็มาที่ศาลเจ้า ไม่สามารถทำอะไรพระศาลเจ้าข้าพเจ้าได้
เดี๋ยว
ไม่มีมันโดดไม่หาถึงไม่ถึงผมละ
อ้าบอสกระทืบศาลเจ้าแตกเลย อ้า
จริงเหรอ เอ้ยฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็น
ศาลเจ้าแตก เออเออ
เฮ้ยตอนนี้บอสบอสปีนขึ้นไปบนบ้านเราแล้วเฮ้ยบอสชอบเล่นของสูงเฮ้ยบอสมาหาฉันบอสมาหาฉันอ้าอ้าช่วยด้วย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 
ศาลเจ้าแตกเลย
โอ้โห เฮ้ยมันกำลังหา
ไม่ถึงละโม่
โอ้บ้านของพวกมันต้องทำลายทิ้งให้หมด
ปลอดภัย
โอ้ไม่มีใครยังอยู่ที่บ้านไหม
ผมกับชาโม่
ชาโม่
ผม
พี่โมพี่โมรอดได้ยังไงเนี่ย นาย
อยู่
อุ้ยอุ้ย
นี่มัน
สูงสูงอะ
เอ้าชาโม่มึง
คงกระพันสุดๆ
ล่วง
เราไปดูสถานการณ์ใกล้ๆดีกว่าค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างโอ้ยแสงสีแดงฉันเห็นอย่างชัดเจนเลยนะเนี่ย เอาล่ะ เราอยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัย ค่อยๆกระดึ๊บไปทีละนิดทีละนิด นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเว้ย โอ้โห มีตัวหนึ่งวิ่งขึ้นไปบนบ้านกำลังทำลายพี่ชาโมพี่ชาโม
อืม
โอ้ย
โดนเหยียบหัว โอ้โอ้ไม่โอ้พี่ชาโมโดนกิน
ว้า
อุ้ยกินต่อหน้าต่อตา
เฮ้ยมันโดดหามันโดดไม่ถึงผมเว้ย
ผมไม่ตายแต่ผมไกลมาก
เฮ้ย
มันโดดไม่ถึงผม
ไอตัวนี้มันวิ่งไวมากเลยอ่ะนายจะตายอีกรอบแล้วเนี่ย
ทุกคนระวังตัวไว้ระวังตัวไว้ตอนนี้ตอนนี้ฉันอยู่ฉันอยู่ใน ในชั้นชั้นห้าชั้นเอ้ยไอ้มันดึงฉันกลับเข้ามาที่บ้าน้
โอ ฉันไม่ไหวแล้ว
ชอบขังฉันดีนักชอบขังกันดีนักเอ้ยไอตัวลูกกระจอกมันก็มาฉันอยู่ในหลังไม้
โอ้
โอ้แล้วก็เช้าพอดีโอ้โห
เฮ้ย เราคิดว่าเราควรต้องสร้างบ้านให้สูงๆกว่านี้ว่ะ
มา
อะไร
ทุกคน
ฮะ
บ้านชั้นสองของเราโดนบอสเหยียบตายคือกระเด็นออกไปหมดเลยลองดูดิ
ไม่เหลือเลย
แล้วเหรอ
ไม่เหลือเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย
ฉันไม่ไหวแล้วนะ